เอา ถอย สวัสดีครับ เร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยแล้ว สวัสดีครับ สวย ครับผม วันนี้มาดูอาการน้องถุงทองนะครับผม นู่น มะขามก็ตามมาด้วย นู่น มะขามเฮา น้องถุงทองก็ดีขึ้นแล้วนะครับ นี่มะขามนะครับ ดูมะขาม มะขามก็มาอยู่เป็นเพื่อน มาละ มา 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 นี่มะขามน้อย มะขามน้อยก็มาด้วย มะขามน้อย หมาน้อย คู่ของถุงทองนะครับ เพื่อนน้องถุงทอง มา มา ขามมา เอาเดินไปเลย เดินไปก่อน ไปเลย ย่างไปก่อนเลยละ ดูอาการก่อน มาละ มา มา มาละ มา มา เอาย่างก่อนเลย เอา อ่ะ มาหาขนมกินร้านค้า มีบ่ อัน มีนมไวตามิลบ่ มีนมไวตามิลบ่แม่ค้า ถอยละ บ่ มีนมไวตามิลบ่เนี่ย ไวตามิลบ่มี เอา มาร้านค้าก่อน เอา เบิ่ง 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 บักขาม บักขามก็กวนแต่น้องช้าง มานมไวตามิลมาให้แน่ท่าน มีบ่ ไอ้ มีแต่อะไร แลคตาซอย แลคตาซอยก็เอามาให้หน่อย หาเบิ่งแม่ค้าก่อน เฮาละเฮา พามากินขนมนี่นะ ร้านค้านี่นะ ปาดให้นำแน่ มาพี่แน่
ปาดกล้องนะ
เอามา เอากระไตมาแน่ เอาละเฮา วางเลยมาละ มาถือไว้ท่า ต้องเห็นช้างเด้อ
ช้าง ช้าง
เออ ถือไว้ท่า เดี๋ยวซื้อขนมให้กินก่อน
กินแลคตาซอย วันนี้กินแลคตาซอย
แลคตาซอยวันนี้ เดี๋ยวฟื้นแล้ว ฟื้นแล้ว ขาดีแล้ว
ถุงทอง ถุงทองแม่นบ่
เอา สวัสดีครับแล้ว ถุงทองแล้ว สวัสดีครับ
ครับ ครับ
ไอ้ขามก็มาด้วย ไอ้ขาม ไอ้ขาม กินนมเบิ่ง กินเป็นบ่นี่ แลคตาซอย เอาละ เอาละ เอา เอาละ
เอาโพดไปไหนมา กินบ่ล่ะ โอ้
ของมา เอา บักขาม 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 มากวนไอ้ช้าง ช้างคนยาน น่านะ อาขามมึงอย่ามากวนไอ้กันไหล นี่ อาขาม
ขามหนีขาม
มานะมา ถุงทองยาน ไอ้ขามไปอิจฉา อาขามไปอิจฉาเนาะ อาขามไปหิวกัน
ขามหนีเลยขาม
มา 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 อาขามนี่มันกวนอันหมา เอามันกวนช้างนี่นะ เอาละ ขนมเอา เอา เอา เบิ่ง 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 บักขามก็อยาก เอาขามแน่นี่ เอาขาม ว่าขามว่า อุ้ย ตาย
ขนมมันนั่นกินได้บ่
นี่ละ เอา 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 ช้าง ถุงทองเครียดแล้วนี่ บักขามกวนโพด เบิ่ง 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 สิให้กินให้มันแล้ว บักขามนี่ เอาขาม เอา เอานี่ เอา เอาละ อ้าม
เฮ้ยกินช็อกโกแลต
กินขนมก่อน
โอ้เนาะ
เราขาแข็งแล้วกะขามกินเป็นบ่ล่ะตอนนั้นหิวหิวโอ้ยนมแม่ค้าหมดบ่เนาะ
ใส่เจ็บข้างใด
มาละมามาข้างหลังดิเอาละเอาเอาเอาสร้างบักขามดิเบิ่งเบิ่งเบิ่งอาหารมาโอ้ยเสียกอยู่ไสเนาะสิล่ามบักขามไว้นี่เนาะเบิ่งโอ้มันกินนมบักขามกินนมจะมีถ้วยบ่
บ่
ไปสิบักขามนี่สิกินนมแม่นตัวพ่อมันหุ่นดอก มาละมาเดี๋ยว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 หาถ้วยก่อนเบิ่งเบิ่ง <laughs> แม่ค้าหาถ้วยอีกไอ้สร้างน้ำให้หมาน้ำเอาบักขามก็สิกินนมเนาะเอาถุงทองก็สิกินนมเบิ่ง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 แม่ค้าก็ไปหาขวดมาให้เอาเออขามไปแล้วมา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 เออนู่นนู่นนู่นอีจ้อยมาแล้วพุ่นไปหาอีจ้อยแล้วพุ่นหาอีจ้อยแล้วพุ่นมาท่านไปรวดเอิ้นไปเนี่ยเออโอ้ยกระทะยังน่าฮัก
ถ้าขนมใส่ได้
อ่ะถือต่อแม่ค้า
เฮ้มันไปแล้ว
ฮะมันไปแล้วแหละมาเด้อขามมาเด้อขามเอา
ทองกินนม
เอาโอเค
เอ้ยอะ
มาขนมต่อ
เนี่ย
มาแม่เขาเอาของมาให้เราไปแน่นอนครับมาถอยละถอยถอยละเอ้ยหิวแห้งแท้มาเด้อมาเด้อขามเอ้ยมันมาบ่บ่มาให้มันอยู่หันละมามันขนสร้าง
มาแล้วจอยเอามาแล้ว
เอามันมาทำมันของอีกเนาะเบิ่ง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 ให้สร้างแล้วให้หมาน้ำเอาเอาเอาสร้างก็หิวหมาก็หิวเอาละเอาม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 าละมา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 ละมาขามมามามา
ไป
เออเออมาเร็วมาเร็วเร็วมาบักขามก็หิวกุหลาบมาละ
เนี่ยไปใส่
ไปงานเหรอ
นี่ก็ให้ส่งไปงานเลย
คือบ่ไปคือบ่อยู่
ไปขายของหนู
โอเคมามาละมามามาเอาอยู่บอกมึงบอกมึงไทยอะขามมาเนี่ยนั่นนั่นขามก็กินนม
ไปสวยๆไปพุ่น
มามากุหลาบมาเอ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 านี่กินของเพื่อนพวกเพื่อนเขามาลามากุหลาบกินเร็วเอาอ้วนออกก่อนให้กุหลาบกินนะมึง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 อาจถุงทองกับหิวมันหกเพื่อนเขาไม่ค่าเพื่อที่ได้ขายเมื่อไปขนมเหลือห่อนึงเอาให้กุหลาบกินนะ
น้ำออก
กุหลาบงาหิวได้กุหลาบ เบิ่งหนูกินเฮียเฮียเลย เอา
เยอะกินขนมดีเนาะ
กินดีแล้ว
นี่อะ
มาก มีหลายปานใดขนม
นี่อะ
มีหลายปานใด
เอากระดิ่งให้เด้อ
เอาละ อ่ะ เออ
กระดิ่งไปเดี๋ยว
เออ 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 เดี๋ยวจะเปิดให้ เอาละ เอา กินขนม กินขนมแล้วเดินต่อเด้อ เดินออกกำลังกาย กระดิ่งเปิดเบิ่งในกล่องเมื่อวานเอาไปหมดเลยนะ หาอันนะ
ไปหาอัน
หมดเลย
เดี๋ยวอันนึงเอาอีก
เอาไปอีก
ขายแต่ยามแลงค่ำๆ
เออ ดีมาก
กับอัน
เยี่ยม
ง่าที่ว่าบ่ได้เฮ็ดเป็นหยังสองอัน
สองอัน 199
สองอัน
หมานตัวนี้จอยอยู่เลย
ว่าท่านไหนยางออกไปสองบาทนี้
ไปหมูนี่ไปอีกเด้อ
นี่เลยไปขาย
เดี๋ยวสิเอาให้ ของเสียให้ สวัสดีครับเด้อ สวัสดีครับ ถุงทอง สวัสดีครับแม่แม่ FC เด้อครับผม เดี๋ยวเรามาดูอาการถุงทองกันนะครับผม อาการดีขึ้นเยอะแล้วนะครับผม แล้วก็เลยคุณตาพามากินขนมนะครับ นู่นเจ้ามะขามก็กิน มะขามก็กวนกวน ไป เดินก่อน เดี๋ยวก่อนจอย ปล่อยถุงทองย่างก่อน เห็นบ่ ขาบ่ค่อยดีปานใดนั่น ขาดีขึ้นแล้ว อันไปเลย ย่างก่อนเลยละ ดีขึ้นแล้วนะครับ ดีขึ้นตามลำดับ เล่นเด้ แล่นเล่น โอ้ย ลืมจ่ายเงินแม่ค้า แม่ค้าคิดเงินให้ด้วยจักบาท ลืมจ่ายเงินเพิ่น บักขะ บักถุงทอง กินของเขาแล้ว แล่นหนีเลยเนาะ ถุงทองกินแล้วแล่นหนีนะ มาลา มา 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 เออ เดินดีแล้วนะครับผม มาลา มา มาลา มา มา มาเร็ว มาเร็ว มากลับมา มา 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 มาเร็ว มา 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 มาเร็ว มา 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 มาเร็ว มา เออ เดินดีแล้ว มา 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 จ่ายเงินแม่ค้าก่อน มา มาลา มา เอาเงินไปจ่ายแม่ค้าก่อน จ่ายค่าขนมแม่ค้าก่อน มาลา มา มาเร็ว มา มาเร็ว มา มาลา มา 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 ไปจ่ายเงินแม่ค้าก่อน มา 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 จ่ายเงินแม่ค้าก่อน ลืมจ่ายเงินแม่ค้า ประเดิมแหกหานให้เขา มาจอยมา มา จักบาท คิดเงินให้แม่ค้า มาลา มา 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 มาลา มา ไปจ่ายเงินแม่ค้าก่อน จอย มาถือนี่ให้จอย มาถือกล้องให้หน่อยเร็ว มาลา มา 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 เอา สวัสดีครับก่อนเร็ว เอามา มา ถือหน่อย ดู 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 บักขามก็มาเลยนี่ บักขามก็มา กุหลาบก็มา เอาถือกล้องท้า ถือกล้องส่องเห็นช้างให้ด้วยล่ะ มา เดี๋ยวเงินจ่ายแม่ค้าก่อนมา จักบาทละ จักบาทครับแม่ค้า มาละมา
คนหลายบ่น่ะ บ่ได้อ่าน บ่มีความจำ นี่ดาวปิกใส่นะบ่ บ่ได้มา
เอาเท่าไหร่ครับ เอาคิดอยู่มา เงินไปจ่ายแม่ค้าละ จ่ายเงินแม่ค้าก่อนจะค่อยไป ดูมะขามกับกุหลาบกับกวนกวน 75 บาท
ไง ไปพุ่น ไปจ่ายเงินพุ่น
เอาเก็บจ่ายเงินแม่ค้าก่อน เก็บ
73
เอาไปให้แม่ค้าให้เด้อ ไปให้แม่ค้าเด้อ ไป ไป ไปเอาเงินไปจ่ายแม่ค้าเลย เลยจ่ายเลย รับเงินทอนมาด้วย รับเงินทอนมาด้วย
ขอบคุณครับ
รับเงินทอนใส่ถุงยางมาเลย
73
73 เอา รับเงินทอนมาด้วย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเงินทอนนั่นน่ะละ เอาไป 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 เอาเงินทอนไปละ ไป เอาไป เอาเงินทอน เออ อย่าไปเคาะร้านเขา มาแค่เท่าไหร่นี่
ขอให้
เก็บมา เก็บมาละ เก็บมา เก็บมา เก็บ เก็บมา เก็บ เก็บมา เออ เออ ถอยมา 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 มา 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 มาเลย มา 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 พี่ เอาที่ไหนยังคนนั้น
ให้พ่อตัวนี้
เออ กุหลาบเอ้ย มาละมา สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ ดู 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 ลุงรัฐ ลุงรัฐให้ทิปอีก ลุงตัดให้ทิปอีก ลุงตัด ลุงไอ้รัฐให้ทิป มาละมา มาละมา มา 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 เอาไปให้ยังคนตัวที่เถิดมานี่ มา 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 โอ้ย มา ขอบคุณครับเร็ว ขอบคุณครับ สวยๆ ลูกสวย ครับผม อาการน้องถุงทองก็ดีขึ้นแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ครับ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองนะครับ มาละมา